สวัสดีค่ะ วันนี้TukaTong พาตะลอน วันนี้เรามาตะลอนกันที่บ้านตา Cafe จะอยู่แถวแถวอำเภอบางไทรเนาะ
ใช่ใช่
ในอยุธยา
นะ search Google Map ได้เลยนะครับ บ้านตา Cafe
เราก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน เราก็มาตาม Google Map เหมือนกันค่ะ เราให้พี่จีพามา แต่มาแล้วไม่ผิดหวัง
มาได้ไม่ผิดหวังสวยมาก
แล้ววันนี้เป็นวันธรรมดา
คนไม่ค่อยมีเริ่มมาแล้วอีกเริ่มมาแล้ว เริ่มมีคนมาแล้ว
แล้วก็บรรยากาศ
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะนะดูท่าบรรยากาศมันสวย
ก็ สวยค่ะสวย ถือว่า คุ้มค่า กับที่เรานั่งรถประมาณครึ่งชั่วโมง ว่างๆ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาได้ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ กาแฟอร่อย
จะเป็นร้านสไตล์ Cafe เครื่องดื่มแล้วก็อาหาร
กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย มีบ่อปลาคาร์ฟมี สถานที่ถ่ายรูปเยอะแยะเลย และที่สำคัญวันนี้เหมือน Cafe เราเลย เพราะว่ามันไม่มีคนเลย เหมือน Cafe ส่วนตัวส่วนตัว บรรยากาศดีค่ะ เพราะถ้าเป็นตอนที่เขาเกี่ยวข้าวแบบปลูกข้าวปลูกอะไรมันจะเขียวแล้วจะสวยกว่านี้เนาะ
ใช่
น่าจะเขียว
นี่เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวไป เรามาไม่ทันตอนข้าวเขียว ถ้าข้าวเขียวก็จะสวยกว่านี้ ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ถ่ายรูป
เรามันสาย Cafe
เดี๋ยวพาไปเดินดูรอบๆกันนะครับ ที่นี่เขาจะไม่ให้นำอาหารและเครื่องดื่มข้างนอกเข้ามานะครับ นะเปิดเวลา 8 โมงถึง 19 นาฬิกา 1 ทุ่มนะครับผม ข้างในโซนก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ โซนนี้จะเป็นโซนของกาแฟ นะครับ กาแฟและเครื่องดื่มนะครับ พวก ขนมหวานนะครับผม ส่วนเมนูก็มีให้เลือก หลากหลายเลย นะ ใครสายคอกาแฟนะครับ แล้วก็จะมีพวกเมนูย่างนะ ครับ บรรยากาศภายใน เคาน์เตอร์กาแฟนะครับ นี่มี อาหารปลาด้วยขวดละ 20 บาทนะ ตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่ง นะ อีกโซนหนึ่ง ถ้าจะเป็นโซนข้างนอกก็ต้องเดิน นะครับ มาทางนี้ในบรรยากาศร่มรื่นดีมากนะครับ นี่มีซุ้ม ทานข้าวด้วย วันนี้คนไม่มีเหมือนเรามา เช่าเหมาร้านเขาเลย <laughs> บรรยากาศดีครับ ต้องลองมา ต้องลองมาที่ถ่ายรูปเยอะด้วย อยู่ติดถนนเส้น จะไป บางไทรนะครับ นี่ที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่ง สวยด้วยวิวบรรยากาศดีนะ บอกเลยว่า สายคาเฟ่ไม่ควรพลาดที่นี่นะครับ ถ้ามาช่วงนี้แดดมันก็จะร้อนนิดนึง ต้องเป็นช่วงเย็นๆนะ ถึงจะโอเค นะครับ ที่ถ่ายรูปเยอะมาก บอกเลย ได้ภาพจุกๆแน่นอน ดูตรงนี้ก็น่าถ่ายรูปนะ ชุบ ปลาครับ จะมีที่ให้อาหารปลา นี่น้องปลาจะมารอกินอาหาร ตัวใหญ่เลย อย่าลืมนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้นะ บ้านตา Cafe นะครับ ส่วนตรงนู้นจะเป็น ซุ้มส่วนตัว สั่งอาหารเริ่มต้นที่ 450 บาทนะครับ ฝั่งนู้นนะ
เป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศ ดูจากคนพาชมแล้ว <laughs> พาเก็บบรรยากาศแล้ว
เหงื่อท่วมตัวเลย
อันนี้คือแค่ไม่ใช่หน้าร้อนเนาะเป็นแบบหน้าฝนยังแบบอันนี้ขนาดนี้
หน้าฝน
แต่ก็ โอเคค่ะสม คุ้มค่ากับ
การรอคอย
การรอคอยกับอากาศร้อนๆ
สภาพ ไม่ได้ร้องไห้นะ เหงื่อทั้งนั้นเลย <laughs> พาไปเดินชมบรรยากาศ มาเมื่อกี้นะตากล้องเหงื่อตากล้องเต็มหน้าเลย ร้อนมาก เพราะก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2:30นะของวันนี้ นะครับไม่เอาแล้วไม่ดูตากล้องแล้วเหงื่อเต็มหน้าแล้วตากล้องขอไปเช็ดหน้าก่อน
ให้ดูด้วย ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้
เอาไว้เป็นเท่านี้นะครับ
เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับ
เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศเป็นภาพนิ่งให้ชม เดี๋ยวพาตุ๊กตาไปถ่ายรูปนะครับผมใครที่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาได้นะ
อย่าลืมนะคะ
อย่าลืม
บ้านตา Cafe
บ้านตา Cafe และก็อย่าลืม TukaTong พาตะลอนด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่คือปะ
Subscribe ให้ด้วยทั้ง3ช่องทางเลยนะครับทั้ง YouTube Facebook และก็ TikTok ด้วย
เดี๋ยวขอไปถ่ายรูป สวยๆก่อน เดี๋ยวเอา เก็บบรรยากาศกับรูปสวยๆไปฝากค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอตัวก่อนครับผม